สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปตอนนี้เป็น EP ที่ 309 แล้วนะครับ ตอนนี้คลิปของเราก็สามารถที่จะเปิดปิดซับไตเติลได้แล้วนะครับ สามารถปิดและเปิดได้นะครับ คนพิการทาง หูก็สามารถดูที่ซับไตเติลได้นะครับผม คลิปตอนนี้ก็จะมาเช็ครายการนะครับที่ไม่สามารถรับชมได้จากกล่องที่เป็นระบบ standard นะครับ ที่ทาง PSI ได้ทำการเปลี่ยนระบบการส่งเป็น MPEG 4 นะครับ ช่องรายการต่างๆ อันนี้ผมเปิดอยู่กับกล่อง PSI S2 นะครับ เป็นบอร์ดสีฟ้านะครับ รุ่นบอร์ดสีฟ้า อันนี้ผมสแกนช่องความถี่ 3800 เข้าไปแล้วนะครับ ก็คือช่องพวกนี้ กล่องรุ่นธรรมดาก็จะไม่สามารถรับชมได้นะครับ ก็จะรับชมได้เฉพาะ กล่องที่เป็นระบบ SD เท่านั้นนะครับ อันนี้จะแนะนำการสแกนช่องเข้าไปนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมจะสแกนช่องความถี่ 4120 ของ PSI เข้าไปนะครับ ให้มาที่เมนูแล้วก็กดที่การ ตั้งจานดาวเทียมครับ กดเข้าไปเลย ในเมนูการตั้งจานดาวเทียมครับ ก็ ให้กดคำว่า Zmail นะครับ ที่หน้าจอนะครับผม Zmail ตรงนี้นะครับ กดที่รีโมทนะครับคำว่า Zmail ครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงนะครับ เลื่อนรีโมทลงมาที่ความถี่ 4120 นะครับ ก็จะมีเป็น TP ของทาง PSI นะครับ หมายเลข TP ที่ 11 นะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเคเข้าไปก็ได้นะครับ กดปุ่มกลางครับ แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าครับ เพื่อทำการค้นหาความถี่นี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตอบตกลงไปเลย กล่องก็จะทำการค้นหา TP นี้ทั้งหมดให้มานะครับ ก็มี 21 ช่องนะครับ ตอบตกลงไปครับ ช่องรายการ ที่เราสแกนตะกี้ครับ ก็จะไปต่อหมายเลขสุดท้ายที่เราสแกนไป ที่ความถี่ 3800 นะครับ ช่องพวกนี้จะเป็น 3800 นะครับ ถึงหมายเลข 465 นะครับ เป็นช่องรายการ จาก ความถี่ 3800 นะครับ หมายเลข 466 ก็จะเป็นช่องรายการต่างๆของทาง PSI ที่ส่งที่ความถี่ 4120 นะครับ ก็จะเป็นช่องพวกนี้นะครับ มาดูช่องรายการนะครับที่ไม่สามารถรับชมได้จากกล่องที่เป็นระบบ Standard Def ทั่วไปครับ ก็จะเริ่มต้นที่หมายเลข 446 ที่ผมสแกนใหม่นะครับ ซึ่งเป็นความถี่ 3800 ฮอ Simulate 30,000 นะครับ ช่องรายการพวกนี้กล่อง ที่เป็นรุ่นเก่านะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อ ไหนๆก็ไม่สามารถรับชมได้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างช่องนะครับ พวกนี้นะครับไม่สามารถรับชมได้เลยนะครับ กล่องรุ่น Standard นะครับ ก็จะมีพวก BOOMERANG นะครับ ช่อง ที่อยู่ในความถี่ 3800 ครับ ช่อง BOOMERANG ช่อง 40 50 ครับ ท็อปไลน์ พวกนี้นะครับ จะไม่สามารถรับชมได้นะครับ กล่องรุ่นเก่านะครับ จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นกล่องรุ่นใหม่นะครับ ที่เป็นระบบ SD เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถรับชมได้ อันนี้ช่อง BOOMERANG ก็จะเป็น SD นะครับ BOOMERANG หมายเลขจะอยู่ที่ 89 ก็มีเหมือนกันนะครับ ช่องซีหนังก็เหมือนกันไม่สามารถรับชมได้นะครับ พวกนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมเปิดให้ดูเฉยๆนะครับ นี่ครับสาระดีทั้งหมดเลยนะครับ เป็นตัวอย่างช่องรายการต่างๆ ที่ไม่สามารถรับชมจากกล่อง ที่เป็น Standard Def ทั่วไปครับผม
โทษที
นี่นะครับหมายเลข 89 นะครับ BOOMERANG แล้วก็ ช่องตูนี่นะครับ ก็ไม่สามารถรับชมได้นะครับ ถ้าเป็นกล่องรุ่น Standard Def ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีช่อง M ด้วยนะครับ ช่อง M Channel นะครับ ช่อง MSD ก็ไม่สามารถรับชมได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนเพื่อนเลยนะครับ ก็จะมีข้อความ เตือนไปนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ